โอเคครับวันนี้ผมกับผมช่อง GLUAYHOM นะครับผมวันนี้จะมาเปิดกล่องฟรีแลนซ์พันเติมไป1,000นะ ไม่รู้แอดเขาให้ยัง ยังไม่ให้เดี๋ยวรอ แป๊บนึงนะ คุยกับแอดก่อน เสร็จครับโอเคไป แป๊บนึงนะครับ อย่าเกลือก็พอขอแค่ไม่เกลือก็พอ ขอ SS สักชิ้นไป แล้วเราเปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วเราเติมมา นี่ ใช่ เปลี่ยนชื่อก่อนชื่อนี้ไม่อาถรรพ์นี่เหี้ย ตั้งชื่อ ดวงดี ดวงเห็นไงวะ ช่างแม่มันชื่ออะไรก็ตั้งไปเถอะครับ Let's go นี่ตัวละครใหม่ว่ะ วิ่ง17ถึง17อ๋อตัวพันมันถึง18โอเค หาเป๋าก่อน ถ้าจะเจ๊งอ่ะ มีแววถ้าจะเจ๊งว่ะ ไปแล้วประมาณเท่าไหร่100มานี่ อุ๊ยได้อยู่ แต่แม่งก็กากอยู่ดีป่ะวะไปซองเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ไปเก็บผิดเก็บกล่องไป เอากล่องออกแบบ70กล่อง เย้ เกลือว่ะทุกคน เกลือจัดเลยว่ะ เพิ่งมีนาซามาเซตเดียวนะครบแบบครบเซตอะ โคตรเกลือเลยครับทุกคน